สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จะมาคุยกันเรื่องทำหมันดีไหมนะคะพอดีไปดูใน Facebook เนาะแล้วก็มีคนมาโพสต์ถามในกลุ่มที่แม่เป็นแอดมินเนาะว่าทำหมันน้องหมาดีหรือเปล่าเอ่ยนะคะ เมื่อกี้ที่ให้ดูก็คือพี่หลอดนะคะทำหมันไปแล้วนะคะ โดย ถูกตัดไข่เนี่ยไปตั้งแต่ตอนประมาณสัก2ขวบ3ขวบน่าจะได้นะคะ เหตุผลที่แม่เลือกทำหมันตอนน้องยังเด็กเนี่ยนะคะ เพราะว่า1แม่ไม่ได้คิดจะผสมพันธุ์น้องอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ การที่หมาไม่ทำหมันเนี่ยก็จะมีปัญหาหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพนะคะ ปัญหาเรื่อง เกี่ยวกับอวัยวะเพศต่างๆ การนิสัยความก้าวร้าวนะคะ การดูแลทำความสะอาด การติดเชื้อเวลาเขา หื่นเงี้ยพูดกันตรงๆอะเนาะ เวลาเขาอยาก หื่นเขาก็จะไป ดุกดิกดุกดิกกับตุ๊กตาเนาะ มันก็ทำให้เกิด แผลถลอกฮอร์โมนพุ่งพล่านนิสัยความก้าวร้าวกัดนู่นนี่นั่นนะคะ เอาแต่ใจมากในหมาตัวผู้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่เลี้ยงหมาตัวเมียด้วยนะคะ และแม่ก็ไม่ได้ต้องการที่จะให้เขาผสมต้องการให้เขาเป็นพี่น้องกันน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะคะ แม่ก็เลยตัดสินใจที่ทำหมันแล้วก็ปรึกษาคุณหมอแล้ว คุณหมอก็บอกว่าน้องเป็นหมาหน้าสั้นเนาะการที่ว่าจะทำหมันตั้งแต่ เด็กเนี่ย ก็คือสักปี2ปีนี่คือทำได้ไม่มีปัญหาอะไรนะจ๊ะ ตรงนี้ก็คือสามารถทำได้นะคะ หลายๆคนบอกว่าไม่อยากทำเลยสงสารน้อง คุณจะไม่ทำก็ได้ แต่ต้องอย่าลืมว่า โอกาสเสี่ยงที่จะเกิดโรคเกี่ยวกับอวัยวะเพศ เช่น ต่อมลูกหมากมีปัญหา มะเร็ง ต่อมลูกหมากนะคะ ติดเชื้อที่อวัยวะเพศมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าเกิดดูแลทำความสะอาดไม่ดี หรือว่าปล่อยไว้ระยะเวลานานนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้หมาเป็นมะเร็งกันเยอะมาก ทำหมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะคะ ยิ่งเป็นหมาตัวเมียหรือหมาบ้านนะคะ ยิ่งแนะนำให้ทำหมันมากกว่ากินยาคุม เพราะอะไร เพราะอาจจะเกิดการผสมพันธุ์โดยที่ไม่ตั้งใจแล้วเจ้าของไม่รู้เนี่ยได้เยอะมากนะคะ ส่วนใหญ่เจ้าของเนี่ยจะชอบให้น้อง กินยาคุมไม่จับทำหมันนะคะ แม่แนะนำว่าทำหมันดีที่สุดนะคะ เพื่อป้องกันอย่างถาวรเลย ก่อนจะทำหมันสิ่งที่หลายๆคนเจอก็คือทำหมันแล้วน้องเสียชีวิต เกิดจากอะไร เกิดจากไม่ได้ตรวจเลือด ไม่ได้ตรวจสุขภาพก่อนที่จะทำหมัน แม่แนะนำว่าก่อนจะทำหมันนะคะ ให้ตรวจเลือดตรวจสุขภาพน้องแล้วก็คุยกับคุณหมอให้เยอะๆว่าโอกาสพวกนี้มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นไหม ในเมื่อเรารู้แล้วเราเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่นเนี่ยว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้น ก็อยากที่จะให้คุยกับคุณหมอก่อน ตรวจเลือดก่อน เช็คก่อนว่าสุขภาพน้องเนี่ย พร้อมที่จะทำหมันไหม นะคะ เพราะหมาบางตัวเนี่ยเป็นโรคพยาธิเม็ดเลือด เลือดจางโลหิตจางนะคะ เวลาวางยาสลบก็มีผลนะคะ หรือเขามีปัญหาเรื่องทางเดินหายใจ โอกาสที่เราจะวางยาเขาเนี่ยคุณหมอวางยาแล้วเขาจะไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยเนี่ยก็มีนะคะ แล้วก็เรื่องเว้นอาหารก่อน ก่อนการทำหมันเนี่ยค่ะเป็นเรื่องสำคัญมากๆถ้าหมอจะต้องดมยาเนี่ยเขาก็จะไม่ให้ทานอะไรเลยอย่าโกหกหมอหลายคนไม่รู้ว่าหมาทานอะไรไปแล้วมันไปอุดหลอดลมพอหมาตาย ก็โทษหมออย่างเดียวมันก็ไม่ถูกนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าของเองจะต้องศึกษาด้วยนะคะ การทำหมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ 1เจ้าของเองต้องศึกษาว่าต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะน้องต้องอดข้าวกี่ชั่วโมงนะคะแล้วก็สุขภาพน้องพร้อมไหมที่จะทำหมันระบบทางเดินหายใจน้องพร้อมไหมนะคะ ก็ยังยืนยันค่ะว่าการทำหมันก็ เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่ต้องการดูแลน้องสุขภาพน้องในระยะยาวอย่างพี่หลอดเนี่ยทุกวันนี้ก็ประมาณ16ขวบแล้วก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะ ก็มีนิสัยร่าเริงแจ่มใสปกติการทำหมันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคใดๆเลยนะคะ นิสัยพี่ก็คือยังหื่นเหมือนเดิมยังสามารถที่จะดึบๆกับตุ๊กตาได้นะคะเพียงแต่ว่าไม่มีน้ำเชื้อออกมาเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ไม่มีความก้าวร้าวใดๆทั้งสิ้นนะคะ โอเคค่ะไว้วันหลังถ้ามี topic หัวข้ออะไรน่าสนใจแม่ก็จะมาพูดคุยกันมาแลกเปลี่ยน ความรู้กันได้นะคะที่คลิปนี้ใน TikTok หรือจะในเพจ คนเลี้ยงปักก็ได้แม่ก็เป็นแอดมินอยู่นะคะบ๊ายบายค่ะ